คบหาดูใจกันมานานพอสมควรสำหรับคู่หวาน นางเอกยิ้มสวยมินพีชญา และแฟนหนุ่มนักธุรกิจ โอ๊ตพิทักษ์ แถมมีโมเมนต์หวานๆมาให้เราได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ และที่เห็นเป็นประจำว่าฝ่ายชายมักจะหอบดอกไม้ช่อใหญ่ สีสันสดใสหวานๆ มามอบให้สาวมินทุกโอกาสอยู่แล้ว อย่างล่าสุดในวันคล้ายวันเกิดปีนี้ของสาวมิน หนุ่มโอ๊ตก็ขอเซอร์ไพรส์ทำหวานให้กับแฟนสาว ด้วยการมอบช่อดอกไม้ช่อใหญ่ พร้อมการ์ดข้อความที่ทำเอาสาวมิน ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โดยหนุ่มโอ๊ตได้เผยภาพความน่ารักนี้ลงในอินสตาแกรมของตัวเอง พร้อมข้อความว่า Happy Birthday มินพีชญา ซึ่งทางสาวมินก็ได้มาคอมเมนต์หวานๆว่า ขอบคุณนะคะ น่ารักเสมอต้นเสมอปลายมาก นอกจากนี้ แฟนๆของสาวมินและเพื่อนๆ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักของทั้งคู่ แฮปปี้ขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเร็วๆนี้จะได้ยินข่าวดีตามมาหรือยัง
Happy Birthday คร
ขอบัคุณค่ะ
บ สวยวันสวยคืน
ว้า
ว้าว
ว ไม่บอกหรอก